แสดงความแสดงความยินดีด้วยนะ
ล่าสุด
ขอบคุณค่ะ
คะพี่
ขอจองค่ะ
อุ้ย
อ้า
จอง
ว
ขอจองขอจอง
อุ้ย
ได้เลยเอามา
เหนื่อยเหลือเกิน
พี่วุ้นวันนี้เป็นตัวแทน รู้แล้วค่ะ เป็นตัวแทน
ค่ะ
เซวามาร่วมยินดีกับเจ
ใช่ค่ะก็จริง ๆ เจ๊หมวยเนี่ยเราเคยไปร้านเขาตั้งแต่ที่โคราชแล้วก็คือเดินทางไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือดีใจกับทุกคนที่แบบว่าถ้าเกิดอยากจะซื้อก็มาที่กรุงเทพได้ที่ฟิวเจอร์พาร์คได้
เอ็ม ค่ะ ซึ่งนี่ก็
แล้วเซวาก็เป็นหนึ่งที่ในนั้นที่มีสินค้าในร้านเจ๊หมวยด้วยเจ
ใช่
เอ็ม ตอนนี้เป็นเจ
เจเอ็ม
เอ็ม Cosmetic
ก็คือไปช็อปเซวาในนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
Cosmetic
มาช็อปได้เลยค่ะ
ไม่เลือก
บางอย่างแบบโหของแบบโปรโมชั่นดีมากก็มาที่นี่ได้
อ่า
อืมเหนื่อยค่ะ
<laughs>
เหนื่อยเป็นดาราจะ
จริงๆแปลว่า
เออ
ชิว
จริงๆหาซื้อง่ายนะคะ
ง่าย
ๆจริง ๆ หาซื้อง่ายค่ะ เพราะว่ามีทั่วประเทศแล้วตอนนี้
มีขาดตลาดบ้างไหมคะขายดีมีขาดตลาดบ้างไหมเซวา
ขาดตลาดขาดตลาด
ก็อยากให้ขาดบ้างนะ ไม่มีก็ก็พยายามทำให้มันแบบตอบโจทย์ลูกค้าตามปริมาณลูกค้าได้
อ่ะ
อ่า
ค่ะเป็นไงคะ
ก็กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ
เหนื่อยมากก็ผ่านไปเดือนหนึ่ง
อืม
ก็รู้สึกว่า happy กับทุกอย่าง
เหนื่อยกับอะไรบ้างคะคุณขา
เออ
ว่าเธอแยกซีนอ่ะ
<laughs>
เขาแบบพี่หนิงเขามา
เขาฮอตค่ะ
เขาฮอตช่วงนี้เขาฮอตมาก
แรง เขาฮอตเขาฮอต
กินแล้วนะ
เออเราเราต้องเดี๋ยวกลับไปดูก่อนว่าใครจะจะจิ้
<laughs>
ชีวิตชีวิตแต่งงาน
นยังไงแต่งงานแล้ว
เอ้ยเคยพี่พี่พี่วุ้นเคย
อ่ะ เคยมี
อ๋อเคยเคยเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนค่ะ
เออพี่พอลล่าตอนนั้น
ตอน สมัยก่อน
อ่ะชีวิตแต่งงาน
อ่ะ
อ่ะ
หนึ่งเดือนเป็นยังไงบ้าง
งานแต่ง
งานแต่งก็ผ่านมาหนึ่งเดือนก็เหนื่อยเดินทางแล้วก็เหนื่อยแทนเพื่อนๆหลายคนที่ไปถึงจุดนั้น
<laughs>
เพราะว่ามันไม่ได้ไปง่าย
ค่ะ
คือเหมือนกับตอนแรกทุกคนคิดว่าเอ้ยพอลงเครื่องบินเสร็จก็ถึงเลย จริงๆมันต้องต่อไปอีกเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สาแก่ใจไหมคะสาแก่ใจไหม
สาแก่ใจเหนื่อยสมใจ
<laughs>
ฮะ
เหนื่อยจริง
หลายคนอยากรู้ว่าแบบไปจัดที่นู่นงบประมาณมันเยอะไหมพี่วุ้น
ๆ จริง ๆมันก็บางอย่างก็เยอะบางอย่างก็ไม่เยอะคือเหมือนกับเราเราก็สับสนกับงบเราเหมือนกันว่า
อืมอืม
อันเนี้ยเราคิดว่าแพงแต่ราคามันไม่แพง
อ่า
แต่บางอย่างเราคิดว่าไม่ควรจะแพงแต่แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยรวมก็ยังอยู่ใน
อืม
budget ที่แบบวางไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เยอะมาก
เออ
เพราะว่าแขกไม่เยอะไง เหมือนแขกประมาณแบบร้อยยี่สิบคนก็
อ่า
ก็เบาๆหน่อยก็ได้
เป็นเป็น moment อย่างที่ตั้งใจไว้ทั้งหมดเลยไหมคะ
เป็น moment อย่างที่ตั้งใจแล้วบางอย่างก็เกิน
เกินเกินคาด
เกินกว่าที่คิด เพราะว่าอย่างอย่างพลุอะตอนแรกเราก็คิดว่าจะแบบน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแถมให้
อ่า
ประทับใจตรงไหนที่สุดพี่วุ้นแบบ
โอ้
moment ที่เราแบบซึ้งที่สุดเลย
น่าจะประทับใจคำพูดของเจ้าบ่าวมากกว่า เพราะว่าเหมือนแบบเราไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรวันนั้น แล้วเขาก็แบบเตรียมตัวเหมือนแบบ
ค่ะ
เหมือนเขาไม่ได้เตรียมตัว แต่พอพูดออกมาแล้วเขาดูเตรียมตัวอะไร
โอ้
<laughs> มันก็เลยแบบ
<laughs> สรุปเขาเตรียมตัวไหม
ไม่ก็คือก่อนหน้านั้นสองสามวันเขาบอกเขายังไม่ได้เขียนเลยนะเขายังไม่ได้แบบทำอะไร เราก็เลยรู้สึกว่าแบบโหยสงสัยเขียนไม่ทันแน่เลย ต้องมีเราเขียนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอตอนหลังเขาก็ พูดออกมาเราก็แบบเซอร์ไพรส์หลายคือจะจะร้องไห้อะ
เขาบอกว่าอะไรจะบอก บอกได้ไหมคะบอกได้ไหม
เขาบอกว่าอะไร
ก็คือเขาก็สัญญาว่าแบบ
ประโยคที่เรา
แบบจะดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ว่าจะทำอะไรบ้างอย่างเช่นแบบประโยคที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นตัวเขาจริง ๆ ก็คือเหมือนแบบเขาจะถ่ายรูปให้เราเขาจะแบบเป็นหมอนข้างให้เราอะไรแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันดูหนังแบบฉันกำลังดูหนังเกาหลีอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็น่ารักนานๆ
โอ้ โอ้
เขาจะถ่ายรูปให้เรา
ที
เขาจะถ่ายรูปให้เรา
ไม่คือเขาก็จะแบบถ่ายรูปให้เราตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อ๋อ
จะเป็นตากล้องที่ดี
เป็นแบบ ตากล้องที่ดีให้เรา
อ๋อ
ตั้งตั้งแต่คบกันมาเขาเคยพูดอะไรแบบนี้บ้างไหม
เขาเขาก็เป็นคนหวานแต่ไม่ขนาดนี้วันวันนั้นคือมันจะเป็นหวานที่แบบมี
อืม
moment แบบโรแมนติกแบบแล้วก็มีมีน้ำตานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
พอละ
บรรยากาศมันซึ้งมาก
หนึ่งเดือนที่ใช้ชีวิตคู่สามีภรรยาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมาย
<chuckles> เพราะงานเราเยอะ
จริงๆ จริงๆเราก็เรียนรู้กันอยู่แล้วแบบอยู่อยู่อยู่กันมาห้าปีแล้วมันก็เหมือนไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเพราะว่าเขาก็เป็นตัวของตัวเองแต่แรกแล้วถ้าเกิดเราไม่เป็นตัวของตัวเองเราก็คงแบบอยู่กับเขาไม่ได้อ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราเลือกคนที่แบบรักในตัวเราเลยในแบบของเราก็ไม่ต้องปรับเยอะ
อืม อืม
งานต่อไปก็คือเชิญ
ฉลอง
พี่ๆสื่อไปด้วยนะคะวันต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแป๊ะจะเป็นคนดู
อืม
ไปแล้วไปแล้วไปคุณแป๊ะไป
<laughs> คุณแพ้เหรอ
คนแพ้ไปดูคุณจู
แล้ว
วันวันที่เจ็ดธันวาค่ะ
เนียร์ละ แต่ได้วันหรือยังคะพี่วุ้น
เจ็ดธันวา
ใช่ที่โรงแรมดุสิต
อ๋อ
ก็เปิดเปิดเพิ่งเปิดเลยโรงแรม
เจ็ดธันวา
ก็เดี๋ยวเรียนเชิญทุกคน
มีธีมไหมคะมีธีมมีคอนเซ็ปต์
มีมีธีมแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบจริงจังมากเพราะว่าเหมือนแบบเราเหนื่อยกับงาน <laughs> เราเหนื่อยสุดแล้วงานนี้ก็อาจจะเป็นแบบมาแบบปาร์ตี้อะไรกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะง่าย
โอ้เหลือกับงานนู้นแล้ว อ่า อุ้ยแต่งานนู้นเพื่อนเราก็สร้างมีมไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
มี story เยอะมาก
ๆเขาไปทำอะไรกันบ้างก็ไม่รู้
สตอ story เยอะมากเลยครับพี่
เพราะวันนั้นเราก็เหมือนแบบยุ่งเรื่องของเราใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาได้คอนเทนต์อะไรกันบ้างแต่ว่า
ค่ะ <laughs>
รูปเยอะแล้วก็สวยสมใจ
โอ้ทั้งวีนฉ่ำกระเป๋าค่ะ
เออได้ข่าวเหมือนกันคืออุปสรรคกว่าคนที่จะมาถึงงานเราอ่ะมันเยอะจนเราแบบรู้สึกแบบตอนแรกก็รู้สึกเฮ้ยเขาแบบลำบากมากเพราะเราเรารู้สึกเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอวันงานจริงๆอ่ะทุกคนมีแต่รอยยิ้มมันก็เลยแบบโอเคเขาคงหายเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชุดมาช้าอีก เออ ค่ะ เออ
ได้บอกอะไรกับเพื่อนๆไหมคะ ผ่าน
ขอบคุณค่ะเหมือนแบบขอบคุณไปเลยว่าแบบเราเรารู้สึกไม่คิดว่าเราจะได้รับความรักดีๆเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่
อืม
support กันแล้วก็แบบมามาร่วมงานสำคัญมากๆของเราวันนี้
หมอดูว่าไงต่อคะ
อ่ะ
หมอดู
แต่งรอบสองต้องมีอะไรเป็นพิเศษไหมรอบแรก
เออจริงๆจริงๆรอบเนี้ยมันเหมือนกับเรารู้สึกว่ามัน มันมีอะไรที่เราโตขึ้นเราก็เลยมีแบบ
ค่ะ
detail อะไรอย่างงี้ต่างๆเยอะขึ้น
อาทิที่พอบอกได้ที่แบบว้าว
อ๋อหมายถึงงานที่ผ่านมาเหรอหรือว่า
ได้ที่แบบว่าเกี่ยวกับความเชื่อที่หมอดูเขาทัก
หมายถึงครั้งครั้ง
อ๋อหมอดูเหรอเดี๋ยวนะคิดก่อน
อ้าว
อ่ะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนกับ ตอนแรกเขาก็บอกว่าให้จัดแบบไม่ต้องมีตอนเช้าคือแบบอยากให้จัดแบบตอนเย็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องมีพิธีแบบตอนเช้าอะไรเยอะหรือว่าแต่เราเราก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบจำนะแบบหรือว่าเชื่อขนาดนั้นแต่แต่ว่าเราก็คุยกับผู้ใหญ่
อืม
เขาก็แบบเหมือนทุกคนทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยว่าแบบเราอะแต่งแบบจริงจังที่นู่นไปแล้วที่นี่ก็ขอให้แบบเป็นแขกที่ยังไม่ได้ไปแล้วก็มาปาร์ตี้มาแบบร่วมร่วมยินดีกันดีกว่าแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ปาร์ตี้
เห็นว่า
มีเช้าไหม
สรุปไม่มี
ไม่มีสาว
ก็เชื่อหมอดูอยู่
อุ๊ยตายละ
<laughs> สรุปมัน
แต่สิ่งที่คุณหลายคนจับตามองคือชุดค่ะพี่วุ้น
ชุด
ชุด
ได้
ค่ะ
ที่เออ
ข่าวว่ามีนักข่าวบางคนอยากใส่
เออ
อ๋อ
บางคนอยากใส่
อยากใส่
นักข่าวแถวนี้
เออ เออเขาก็เลย
เออ
เป็น
มอง
สวย
เป็นชุดที่แบบเราเราตั้งใจทำมากๆในชุดแรกเพราะว่าเหมือนกับเป็นชุดที่เจ้าบ่าวต้องเห็นชุดแรก
ค่ะ อ่
อ่า
แต่ว่าชุดที่สองชุดที่สามก็สำคัญหมดคือมีคอนเซ็ปต์ที่แบบเราตั้งใจทำหมด
า อืม
แล้วก็ต้องต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มันมีแบรนด์ที่ตัดให้เราเหมือนเป็นของขวัญไงอย่างคาริส
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ต้าของแบบน้องสาวพี่นาเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
เขาก็ตัดให้เราแล้วก็ปักสวยมาก
อืม
เออแล้วก็มีมิลินที่เป็นเพื่อนก็ช่วยกันเพราะว่าเขาก็บอกว่าสงสารเห็นแบบใช้งบไปเยอะแล้ว
โอ้
อ่
บางอย่างที่
โห
า
เออมันไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ให้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเลิศ
เจ้าบ่าวตะลึงเลยไหมอ่ะ
ชุดที่เราบอกว่าเขา
เจ้าบ่าวชอบมาก
เจ้าบ่าวชอบ
เขาเขาอึ้งไปมาตอนเห็น
คือตอนตอนที่เขาเห็นนะเราไม่รู้ว่าเขาอึ้งอะไร คือเหมือนกับมัน
นึกว่าสวย
มันมันอาจจะแบบบรรยากาศด้วยหรือว่าแบบ
อืม
อ่า
ตื่นเต้นที่ต้องแบบ speech อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไร
ค่ะ
เขาน้ำตาไหลไหมคะน้ำตาไหลไหม
อ่า
เขาเหมือนมีน้ำตาไหล
เออ
เออตอนที่เราพูดให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็รู้สึกว่าแบบเออพอบรรยากาศตรงนั้นมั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 นเงียบหมดเลยอ่ะ
พี่วุ้นพี่วุ้นพูดอะไรกับเขาให้สัญญาอะไรกับเขา
ก็สัญญาว่าจะ support เขาแหละ support แบบไม่ว่าเขาจะอยากฉันต้องมาพูดตรงนี้เลยเหรอ
พูดได้กับพี่พูดไปแล้ว
อยากรู้ด้วยเพราะว่าหนูไม่ได้ไปอยาก
ไม่พูดไปแล้ว แต่เหมือนกับอยากแค่แบบ support แบบความฝันของเขา support ในความแบบที่เขาอยากมีความสุขอะไรเราก็จะทำให้เขาแบบ
อืม
happy กับทุกอย่าง
ค่ะ
คือเหมือนจะเป็นเรื่องดีๆในชีวิตเขา
เห็นว่าเปลี่ยนใจแบบจะมีน้องด้วย
เออ
โอ้ย
รู้ได้ไงเนี่ย
เอา
อุ๊ยแอบไปฟังมา
ไม่ไม่คือจริงๆอ่ะเรื่องการมีลูกอะค่ะวุ้น plan ว่า
แอบไปฟังมาเอ็นเหมือนกัน
เขาอะอยากมีเราก็เลยเหมือนคุยกันว่าเราจะยังไงเพราะเราก็อายุไม่น้อยแล้วก็เลยต้องปรึกษาหมอนิดนึงว่าเรายังได้อยู่ไหมแล้วก็คือไปคุยมาแล้วเขาก็บอกว่ายังมีโอกาสอยู่แต่ต้องรีบหน่อย
อ๋อ ค่ะ เออ โอ้โห
อ่ะก็แปลแปลว่าก็ต้อง
ก็ แปลว่าใกล้แล้ว
ก็คือปีนี้คงไม่ทันเพราะว่าปีนี้เราก็ต้องแต่งงานใช่ไหมแล้วเราก็มี
ค่ะ
อ่า
ละครอีก
ค่ะ
เราก็เลยต้องไปปีหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
มันมีจุดที่รู้สึกว่า
ต้องต้องต้องไปทำค่ะจริงๆจริงๆการฝากไข่เนี่ยบางคนเขาก็ฝากไว้นานแล้วใช่ป่ะหลายปีแล้วแล้วก็ถ้าเกิดแบบนานไปเก็บได้นานบางทีคุณภาพมันแล้วแต่คนแต่ว่าหมอบอกว่าถ้าดีที่สุดก็คือถ้าแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า ก็
แบบผสมทำตัวอ่อนไปเลยก็จะแบบดูแบบปลอดภัยแล้วก็ง่ายกว่า
ได้เลย จุด จุดที่พี่วุ้นรู้สึกว่าเอออยากอยากจะมีน้องอะไรอย่างเงี้ยมันมันคือจุดไหนยังไง
มันคงเป็นเพราะว่าคนคงคงเป็นเพราะว่าคุณนิกด้วยแหละแบบเหมือนเขามี
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขามีความอบอุ่นเขามีความเป็นพ่อเขามีหลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาอยากมีเราก็อยากแบบ
เราก็จะต้องมีอืม
เต็มที่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนอีกลักษณะหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็คงแบบเฮ้ยอาจจะเป็นแบบชิลๆอย่างนี้ไปเรื่อย
ค่ะ
ๆดีกว่า
อ่า
แต่ว่าเขาเขาแค่สังเกตจากการเขาเลี้ยงแมว หรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
เราก็จะเห็น part ว่าแบบเออเขาดูแบบ น่าจะเป็นพ่อที่ดี
เออ
ก่อนก่อนที่คบกันเคยบอกไหมคะว่าเออเราเราไม่ได้มีความคิดจะมีลูกนะ
บอกค่ะ บอกเลยว่า ถ้าเธอคิดจะมีลูกแล้วเธอมาจีบฉันเนี่ยนะผิดคนหรือเปล่า
โอ้
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบเขาก็คงรู้ว่า ต้องถ้าเกิดคบกันวันแรกแล้วต้องอีกกี่ปีอะถึงจะแบบแต่งงานแล้วก็กว่าจะมีลูกเราก็อาจจะอายุมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเขาบอกว่าเฮ้ยให้ลองทำถ้าเราดูแลตัวเองดีมันอาจจะมีโอกาส
อืม ค่ะ
ก็ต้องลุ้นน่ะเออ
แล้วพอวัน พอวันที่เราตัดสินใจว่าเออโอเคเราจะมีเราเราไปบอกเขาเขาว่ายังไงบ้าง
Say yes แล้ว
ดีใจอยู่แล้ว
<laughs>
เหมือนเขาก็แบบเขาเขาทำใจไว้สองอย่างคือ คือถ้ามีเขาก็คง happy มากแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเขาก็บอกว่าเขา plan ไว้สองแบบก็คงอยู่กันสองคนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คิดภาพตัวเองเป็นคุณแม่ไว้ยังไงบ้างอ่ะ
เป็นได้สิ
เอ้ย
คงไม่มีใครนึกภาพออกแต่ว่า
หลานเยอะ
ก็ก็ก็มีค่ะมีแบบพอพอเราโตขึ้นหลาย ๆ อย่าง เราก็มีภาพตัวเองในหัวเหมือนกันว่า ว่าเราจะเลี้ยงลูกแบบไหนเป็นยังไง
อ่าอันนี้ความเชื่ออีกหมอดูได้บอกไหมว่าถ้ามีลูกแล้วมันจะปังอะไรเงี้ย
โอ้ <laughs> อ่ามีลูกแล้วปังไหม
ไม่กล้าพูดเลยอ่ะเพราะว่ามันต้องมีก่อนเราถึงจะรู้ไงแต่ว่าแต่ว่าทุกคนเขาก็บอกแหละคงไม่มีคนไหนเขาบอกว่ามีลูกแล้วจะแย่อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาก็บอกว่าเออถ้ามีลูกแล้วก็มันก็คงจะแบบมีความสุขขึ้น
อ๋อ เออ
แล้วก็มีแรงทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มีแรงหาเงินมากขึ้นเออ
ถูกต้อง
ต้องมูไหมคะ
ไม่พอแล้วค่ะเรื่อง <laughs> พอแล้ว
<laughs>
มูมาเยอะแล้ว
อ๋อ
โอเคไหม
โอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่วุ้นค่ะ
ไอเสิร์ตหน่อย